สงกรานต์ เตชะณรงค์ เคียงข้างแอฟทักษอรไม่ห่างในวันที่สูญเสียคุณพ่อขอแสดงความเสียใจสุดซึ้งกับครอบครัวพักสุขเจริญหลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ป่วยด้วยโรคมะเร็งรักษาตัวมาเป็นระยะเวลานานโดยจัดขึ้นที่ศาลา ยี่สิบสาม ณ วัดธาตุทองมีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงไปแสดงความอาลัยกันล้นศาลาซึ่งบรรยากาศงานสวดเต็มไปด้วยความโศกเศร้ามีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงมาแสดงความอาลัยกันเพียบมีทั้งนนกุลชานนท์รวมถึงอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์คุณปู่ไพวงศ์และภูผาเตชะณรงค์ก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยด้วยเช่นกันและในงานสวดพระอภิธรรมคืนที่สองสงกรานต์ เตชะณรงค์เคียงข้างไม่ห่างแอฟทักษอรในวันที่สูญเสียคุณพ่อซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆของทางด้านสงกรานต์และแอฟทักษอรและในงานสงกรานต์ เตชะณรงค์ก็คอยอยู่เคียงข้างส่งลูกสาวน้องปีใหม่ไปกอดให้กำลังใจคุณแม่ที่ร้องไห้ทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแอฟด้วยนะคะขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ